เฮ้อฟาร์มมาตั้งนานแล้ว แล้วก็น้อย Robux ก็ไม่มี ทำไงดีนะ เอ๊ะนั่นใครยืนเต้นอยู่ตรงนั้นน่ะ เอ้า สวัสดีเจ้าหนุ่มน้อย มีอะไรให้ช่วยเงินเหรอ จะทำยังไงให้มี Robux เยอะ แล้วเลเวลเทพๆเหมือนนายล่ะ โอ้ ง่ายๆ ก็แค่ใช้ร้านบริการ Easy Q Shop X ไงล่ะ Easy Q Shop X ร้านบริการเติม Robux rate 5-9 รับฟาร์ม Blox Fruits รับกดผล Blox Fruits และ game pass Blox Fruits และรับกดเพชร All Star ราคาถูก ทุกอย่างราคาถูกมากๆใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอ้ ก็โอเคนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมDa_MUSHROOM กันอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้นะฮะ นะ <laughs> วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับแบบ All Star Tower Defense กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราอยู่ในรหัส FC ของเรานั่นเองโอ้เย เป็นคลิปแรกที่FC ให้ยืมรหัสมารีวิวนะครับผมก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับผม ว่าน้อง FC คนนี้เขามีGoku Rose นะครับผม เรียกว่าอะไร Black Goku Rose สักอย่างหนึ่งผมไม่เคยดูดราก้อนบอล ไม่เคยดูดราก้อนบอลภาคนี้นะนั่นแหละ ถ้าสังเกตนะครับผมก็ คือเพชรเยอะมากเงินเยอะมากอิจฉาจริงๆ <laughs> นั่นแหละครับผม คลิปนี้นะครับผมอย่างที่เห็นเลยที่ผมพูดไปตอนแรกก็คือจะมารีวิวไอ้โกคูโรสโกคูแบล็กโรสโกคูโรเซ่สักอย่างหนึ่งนั่นแหละครับผมก็ ไปรีวิวกันดีกว่านะครับผมส่วนโค้ดนะฮะโค้ดดูจากคลิปที่แล้วได้เลยนะครับผม นะ ใครอยากดูโค้ดอะไรดูคลิปที่แล้วได้เลยนะครับผม ก็ ไปดูผมรีวิวกันเลยดีกว่า โอเคนะครับผมแล้วก็เข้าเกมกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเริ่มรีวิวเลยนะครับผมแล้วก็เริ่มวางมาเลยนะครับผมเริ่มแรกโกคูแบล็กหรือโกคูโรเซ่ของเราเนี่ยผมเรียกว่าโกคูแบล็ก5ดาวแล้วกันเรียกง่ายดีนั่นแหละครับผมเริ่มมาใช้450นั่นเอง ตี7วินะครับผม ของน้อง FC เราเลยว่า37 damage 214ถือว่าเป็นอะไรที่เยอะนะผมเริ่มมา damage 214แล้วอะเยอะเยอะอยู่นะครับเยอะอยู่เยอะเยอะเยอะเลยแหละเยอะเลยแหละ เอฟเฟกก็คล้ายๆเดิมกับร่าง4ดาวนะครับผมเนาะเอฟเฟกคล้ายๆเดิมนะครับผมตี7วิ range 25 ก็ถือว่ากว้างกว้างอยู่นะกว้างอยู่ แต่ว่าเสียดายมันไม่เป็น AOE เนาะมันไม่เป็น AOE ร่างแรก ร่างต่อไปก็โจมตีแบบเดิมแต่ว่าวงกว้างขึ้นนะครับผม นะ damage ก็บวกส่วน การโจมตียัง7วิเท่าเดิมนะครับผมร่างต่อไปใช้750นะวางบูมาก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะเดี๋ยวเราบ้านจนนะคิดว่าเอาไหวอยู่ไหมก็น่าจะไหวอยู่มั้ง แต่เสียดายมันตีตัวเดียวเนาะ หลุดไปบ้างไม่เป็นไรนะครับผมเพราะเดี๋ยวผมน่าจะวางซาสึเกะดักไว้ตรงนั้น รอให้มีเงินก่อน โอ้ร่างต่อไปบวก8 range แล้วก็บวก damage 136 นั่นเองนะครับเป็น AOE แล้วนะฮะโอ้โห ร่างที่3นะครับผมอัปเกรด2หรือว่าร่างที่3นั่นเองเป็น AOE อันนี้ผมไม่รู้ชื่อ skill นะว่ามันเรียกว่าอะไรแต่ว่ามันเท่มาก เนี่ย หล่อเท่มากนะครับผม บุ๊บ เนี่ยเป็นการพุ่งไปอะหล่อเท่มาก แล้วก็บูมาพางๆนะครับผมเพราะว่าต่อไป800นะฮะ แต่ว่าผมคิดว่าโหดนะตัวที่อัปเดตใหม่มาบางตัวมันอาจจะ ดูกาก แต่คือถ้ารวมๆแล้วดูในอัปเดตเนี่ยตัวใหม่มาก็โหดนะครับผมแต่ว่า ถ้าเทียบกับอัปเดตอื่นๆหรือก่อนๆอ่ะอาจจะไม่โหดเท่านะร่างต่อไปของเราใช้800นะครับบวก135 damage กับบวก5 range ยังเป็น AOE เหมือนเดิมนะครับผมระยะเดิม skill เดิมแต่ว่า วงกว้างขึ้นมากนะครับผม damage จะไม่รู้จะพันได้หรือเปล่านะครับน่าจะพันได้แหละ มีโอกาสพัน มีโอกาสเกือบพันนะประมาณเดียวกันเกือบพันเกือบพัน โอเคนะผม2,900โอ้เก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อนเลย ถ้าอัปเกรดต่อไปมาถึงก็เราจะได้เป็น บวก5 range บวก340 damage นะครับแล้วก็ God Pink Sight Sight นะฮะ Sight Sight นี่แปลว่าเขียวนะครับผมเขียวเขียวยมทูตอะไรเงี้ยนั่นแหละครับผมคือ Sight นะฮะ very good เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดอัปเกรดไปเลยโอ้โหอย่างกว้างนะฮะ AOE กว้างมาก เกือบจะ90องศานะครับเกือบจะ90เดี๋ยวเราดูเราลองดูโอ้ มีการเหมือนแบบ พุ่งลงมาเป็นแบบลำแสงพุ่งลงมาแล้วก็เหมือนจะพุ่งไปฟันด้วย เหมือนมีฮอกแบบมีฮอกกลับด้านเพราะมีฮอกจะตีแบบนี้ไปใช่ไหม แต่อันนี้ตีจากลงมาที่อยู่นะที่เท่มากเลยแหละเท่มากเลยแหละ ผมต้องหามุมถ่ายรูปกัน งอยังหล่อเท่นะฮะ โอ้โหต้องกะจังหวะที่ดีมากๆอะ อ่ะ ไม่รู้ได้หรือเปล่านะ แล้วเราก็ถ่าย zoom in ของตัวละครก่อน โอ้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  zoom in ตัวละคร จึ๊บจึ๊บ อ่ะเรารอเขาตีก่อนนะครับ นี่เรียบร้อยโอ้โหการถ่ายรูปยังหล่อเท่ รวมๆแล้วนะครับผม damage ของร่างสุดท้ายก็คือ 992.8 damage นะครับผม ส่วน cooldown 7 วินาที คือเป็น 5 ดาวที่ตีแรงแรงแรงอยู่นะครับเกือบ 1,000 เลย แต่ว่าเสียดายตรงที่มันตีช้านะครับมันตีช้ามากๆ ส่วน range 51 ถือว่ากว้างพอสมควรครับ กว้างพอสมควร ถ้าเราเรียกว่าอะไร ถ้าสมมติอยากจะให้ up max นะครับผม ราคา up max รวมทั้งหมดอยู่ที่ 4,000 ถึงประมาณ5,300 บาทนะครับผม 5,300 บาทประมาณนั้นนะครับเนี่ยเราถ้าเราวางไปเรื่อยๆ 5,300 บาท ปุ๊บ ช่วยกันวางตุ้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 งขายทิ้งไป โอ้เป็นอะไรที่แบบหล่อเท่มากเลยนะครับผม skill effect ตัวใหม่ๆที่เข้ามานี่ถือว่าไม่ได้แย่นะครับผม นะถือว่าไม่ได้แย่เลยจีนี่กับแบล็กโกคูเนี่ยไม่ได้แย่เลยนะครับผมไม่ได้แย่เลยเป็นอะไรที่ดีด้วยซ้ำนะครับผมหล่อเท่จริงๆ ก็นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม คลิปอาจจะสั้นไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะมันเป็นคลิปรีวิวหนึ่งตัวนะฮะนะครับผม ก็อาทิตย์นี้ก็น่าจะลง 2 คลิปนะครับผม อาทิตย์หน้าก็จะมีคลิปอยู่ดี ไม่ใช่แบบอาทิตย์นี้ลง3คลิป 2 คลิป อาทิตย์หน้าไม่มีคลิปนะครับผม ก็นั่นแหละครับ ก็นะประมาณนั้นนะประมาณนั้น อาทิตย์นี้มีคลิปอาทิตย์หน้าก็มีคลิป พยายามจะลงคลิปให้ได้ทุกอาทิตย์นะครับผม เป็นตลอดเรียกว่าอะไรกดเป็นแบบเรียกว่าอะไรอะลงคลิปวันไหน ส่วนใหญ่น่าจะลงวันเสาร์นะครับผม คลิปปกติน่าจะลงวันเสาร์ แต่ไม่อยากตั้งตารางเพราะเดี๋ยวทำไม่ได้นะฮะ ก็เลยจะพยายามลงทุกอาทิตย์นะครับผม จันทร์ถึงอาทิตย์นะอ่ะนั่นแหละครับผมก็บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ดูยันจบนะครับผม สวัสดีครับ